สวัสดีครับ ผมดิวโดนะครับ วันนี้จะมาสอนเขียนภาษา Python นะครับ ก็เป็นแบบ basic basic นะครับสำหรับผู้เริ่มเขียนนะครับ อันดับแรกถ้าใครไม่มีโปรแกรมนะครับ ให้ไปโหลดมาก่อนครับ พิมพ์ว่า Python download นะครับเลือกเป็นตรงนี้ได้เลยครับ ถ้าคอมท่านเป็น 32 บิตก็เลือก 32 บิตครับ ถ้าคอมท่านเป็น 64 บิตก็เลือก 64 บิตนะครับ จากนั้นก็ติดตั้งแบบ next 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 มาเลยครับ ธรรมดา ก็หลังจากติดตั้งเสร็จนะฮะ ก็ลองเปิด command ดูนะครับ พิมพ์ครับ cmd ฮะลองพิมพ์คำว่า Python ดูนะครับ ถ้ากดแล้วมันขึ้นแบบนี้ แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ขึ้นนี่ก็ต้องหาวิธีเอาเองนะครับ อันนี้คือเวอร์ชันที่ผมใช้นะฮะ เป็นตัวเก่านะครับ เวอร์ชัน3.7.3 นะ ตอนนี้เป็น 3.7.9 โอเค ภาษา Python เนี่ยเป็นภาษาระดับสูงนะครับ มีการทำงานแบบเป็น interpreter นะฮะ หมายความว่าถ้าโค้ดนั้นบรรทัดนั้นผิดมันก็จะ error แล้วก็ไม่ทำงานต่อไปนะครับ โอเค อันดับแรกก็หลังจากเราโหลดมาแล้ว เราก็สร้างโฟลเดอร์สักโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็สร้างไฟล์มาสักไฟล์หนึ่งนะครับ อะไรก็ได้นะครับ ตั้งชื่อ ผมตั้งว่า1นะครับ .py ก็เป็นนามสกุลของภาษา Python นะครับ อันนี้โปรแกรมtext editor ที่ผมใช้ก็คือ Visual Code นะครับ Visual Studio Code นะครับ ของทาง Microsoft เขาเป็น text editor นะฮะ ท่านจะใช้อะไรก็ได้ครับ อันนี้ผมใช้ Visual Code นะครับ เพราะเอิญว่าถนัด หลังจากผมสร้างมาละ ผมก็เปิดโปรเจกต์ผมขึ้นมาครับ ซึ่งตอนนี้ผมลิงก์โปรแกรม Visual Code กับโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้วครับ พอดีว่าเวลาสร้างก็จะขึ้นเลย แล้วก็คลิกเปิดขึ้นมาครับวันนี้จะสอนเรื่องเอา variable นะครับ เป็นตัวแปรประเภทตัวแปรก่อนจะไป variable มารู้จักคำสั่งคร่าวๆกันของภาษา Python กันครับ ก็คือคำสั่ง print นะครับ print นะ print แล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับ ก็ print ก็คือการแสดงข้อความออกทางหน้าจอนะครับ สมมุติผมพิมพ์คำว่า I love you นะฮะ I love you print I love you นะฮะจากนั้นนะครับสำหรับท่านที่ใช้ text editor ตัวอื่นนะครับ ก็จะไปรันไฟล์นี้ท่านก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ แล้วกดด้านบนนะครับ พิมพ์คำว่า cmd นะครับ มันก็จะได้หน้าต่างดำๆมาที่อยู่ใน path ตามที่ ท่านสร้างไว้นะครับ ตอนนี้ผมสร้างไว้ที่ได e แล้วก็ lab CSIT นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้ จากนั้นท่านพิมพ์คำสั่ง Python นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ของท่านนะครับ ชื่อไฟล์ของผมก็คือ 1.py ปึ๊บ จากนั้นกด enter นะฮะ สังเกตได้ว่ามันก็จะขึ้นนะครับคำว่า I love you คำสั่ง print ก็คือคำสั่งที่แสดงข้อความออก ทางหน้าจอนะครับ ทุกครั้งที่เราพิมพ์เกี่ยวกับตัวอักษรเนี่ยครับ เราต้องใส่พวก double quote หรือไม่ก็ single quote ครอบนะครับ ถ้าเราใส่ตรงๆไปเลย มันจะ error นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน พิมพ์อีกครั้งหนึ่ง เนี่ยมันจะบอก syntax ผิดนะครับ ก็คือไม่ถูกต้อง วันนี้เรื่อง type นะครับ type ก็จะ อาจจะสอน 3 ตัวนะครับ วันนี้จะมี integer ครับ แล้วก็ float แล้วก็ string นะฮะ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรอันดับแรกนะครับ ก็ ประกาศตัวแปรขึ้นมาครับ ภาษา Python เนี่ยจะประกาศตัวแปรไม่ยากนะครับ ก็ให้ตั้งชื่อตัวแปร แล้วก็ เท่ากับ แล้วก็ ค่าที่เราจะให้เท่า นะครับ สมมุติว่าผมตั้งตัวแปร a เท่ากับ เลข 10 แล้วกันครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เป็นการประกาศตัวแปรของภาษา Python นะครับ ตอนนี้ตัวแปร a ของเราจะมีค่า 10 นะครับ จากนั้นเราก็มาลองพิมพ์ดูนะครับพิมพ์แล้วก็เอา ตัวแปรที่เราต้องการนะมาใส่นะฮะอย่างผมพิมพ์ a นะครับ ซึ่ง a ของผมเท่ากับ 10 นะครับ ผลลัพธ์ทางหน้าจอก็จะได้ 10 นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นชนิดที่เรียกว่า integer นะครับ คือจำนวนเต็มนะครับ เป็นจำนวนที่ไม่มีจุดทศนิยมนะครับ ต่อมานะครับ จำนวนจริงนะครับ ก็คือจำนวนที่มีจุดทศนิยมนะครับ เขาเรียกว่า float นะฮะ ในภาษา Python ก็อย่างเช่น 10.5 เห็นไหมครับ type float นี่ก็เป็น type integer นะฮะ จากนั้นก็มาลอง พิมพ์ดูนะครับ ก็ง่ายๆ เปลี่ยนตัวแปรเป็นตัว b นะครับ อุ้ย เรียบร้อยอ่ะอันนี้คือก็จะได้นะครับ ต่อมานะครับ ตัวชนิดตัวสุดท้ายก็คือ string นะฮะ ถ้า string ก็จะเป็นข้อความแบบทางเมื่อกี้นะครับ ก็ ใช้ single quote ครอบหรือไม่ก็ double quote ก็ได้นะครับ อย่างตอนนี้ผมยกตัวอย่าง double quote นะครับ เช่น I love you อีกรอบ จากนั้นผมก็เอาตัว c มาใส่ แล้วก็ลองสั่ง run ดูนะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ ต่อมานะฮะ เอาอีกตัวก็ได้ครับ ก็เป็น boolean นะฮะ boolean ก็จะเป็นถูกผิดนะครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็ เหมือนกับเราเล่นเกมครับ แล้วเราเป็นคนสร้างเกม เราสร้างเกม โดยกำหนดเงื่อนไขว่า ถ้าผู้เล่นกดปุ่ม G ให้เปิดไฟ สมมติเราเล่นเกมเกี่ยวกับเกมผีครับ มีถือไฟฉายแล้วก็ ไปในที่มืดๆ กด G เปิดไฟ แล้วกด G อีกทีปิดไฟครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เป็นการบอกว่า สวิตช์นั้น ปิดหรือเปิดนะครับ ประกาศตัวแปรใหม่นะครับ ชื่อ d แล้วกันครับ ก็ ชนิดตัวแปรนี้ก็จะมีแค่ 2 ค่านะครับ ก็คือ true กับ false true ฮะ อันนี้คือ true นะครับ ก็คือเป็นจริง แล้วก็ false ก็คือไม่เป็นจริงนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะฮะ เรามาลองพิมพ์ดูกัน มันก็ ถ้าดูเผินๆอาจจะเหมือนข้อความใช่ไหมครับ แต่มันคนละความหมายกันเลยนะฮะเนี่ยคำว่า false ที่เป็น boolean กับ false ที่เป็นคำ สมมุติว่าผมเอา false ที่เป็นคำใส่ แล้วก็พิมพ์ตัวแปรนี้ ใช่ไหมครับ ก็ออกมา เหมือนกันนะครับ แต่มันจะต่างกันตอนเอาไปทำงานในโปรแกรมจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน คำสั่งฟังก์ชันในการเช็คประเภทตัวแปรเนี่ย ภาษา Python จะใช้คำสั่งนี้ฮะ type นะครับ type นะครับ ข้างในวงเล็บ คำสั่งฟังก์ชัน type นะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นฟังก์ชันนะครับ จะทำการตรวจสอบตัวแปรเรานะครับ ถ้าเราอยากทราบว่าตัวแปรไหนเป็นชนิดอะไรก็นำตัวแปรนั้นมาใส่นะครับ อย่างตอนนี้ผมอยากทราบ a นะฮะ ก็เป็นชนิดอะไร ก็ใส่ไป มันก็จะบอกว่าเป็นชนิด integer นะครับ integer หมายความว่าเป็นจำนวนเต็ม เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้กันละกันที่ยังมีปัญหา ผมใส่ false อย่างนี้ไป ถ้าเราพิมพ์เฉยๆเนี่ย เมื่อกี้ทุกท่านอาจจะเห็นว่ามันไม่แตกต่างใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเอามาใส่ฟังก์ชัน type มันจะแตกต่างครับ ดูครับ ตอนนี้ผมเอา string ที่ชื่อว่า false นะครับ ก็คือตัว c พิมพ์มาให้ดู ดูคลาสเห็นไหมครับ class เป็น string นะครับ string ก็คือคำ เป็นข้อความยาวๆอะไรก็ได้ แล้วต่อมานะครับ ผมเอาตัว d มาใส่นะครับ จากนั้นกดพิมพ์ดู นี่ครับ มันเป็น boolean นะครับ อันนี้คือตัวย่อมันครับ boolean ก็คือ true กับ false นะครับ เปิดกับปิด เดี๋ยวเราจะเจอกันใน part หน้าแล้วกันนะครับ ว่าจะอธิบายว่า ตามหลักความเป็นจริงเนี่ยมันใช้ยังไงครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ